มากินยำกันจ้ะ ทำเองกับมือนะคะ แซ่บอยู่ ยำนี่เป็นอีหยังที่เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแล้วก็แซ่บ ยำหมูยอใส่เห็ดหูหนูแล้วก็ใส่หมูบดจ้ะ มีหอมหัวใหญ่ผักขึ้นช่ายนะคะแล้วก็มะนาว พริก ฟ้าไทยใส่ ก็โอเค ใส่ฟ้าไทยเห็ดหอม มีแห้งทองยาวๆจะได้ถึกกินของหมัก <laughs> กลิ่นหอมแล้วจี๊ดขึ้นหัวเลย <laughs> หอมหัวใหญ่ จับได้ใจเลย มาเด้อมาเด้อ ให้พันให้มาพันมากกดติดตามให้หน่อยนะคะกดหัวใจให้ด้วยค่ะอยากมีเพื่อนนะคะ love ๆรักเพื่อนทุกคนนะคะ บ๊ายบาย